ส้มตำส้มตำของต้องมีของต้องได้นั่นคือตำส้มตำป่อรอ ใส่ปลาร้าไปแล้วนะอยู่ในครกเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีมะละกอได้มาจากร้านอินตาเดียนะคะบวกกับไวน์ขาวนะคะที่เราเพิ่งไปซื้อมาจากซูเปอร์เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆมันเป็นช่วงเวลาของโควิดคนอิตาลีเนี่ยเขาก็กักตัวกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยดูข้างนอกเลยดูข้างนอกเลยนะคะวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ยเห็นไหม นี่ใบไม้ร่วงแล้วนะแล้วดูเอาตูโน่ก็จะมีผู้คนปิดหน้ากากเดินกันให้เต็มไปหมดเลยเพราะว่าเป็นช่วงของกักตัวนะคะเป็นการปิดทุกกิจกรรมนะคะกิจกรรมและกิจการนะคะแต่วัดก็ยังเปิดอยู่นะคะเพราะว่าเป็นที่พึ่งทางใจนะวัดนี่ก็ยังเปิดอยู่นะคะเพื่อนๆ อ้าวตำเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ ใส่แคบหมูลงไปแล้วนะคะดูซิมีความอร่อยตรงไหนบ้างนี่เราคือตำปลาร้านะคะแล้วก็มีไก่ทอดด้วยนะ อาหารเราไม่ธรรมดา อาหารกักตัวเราต้องกินกันให้เต็มที่ นี่แหละ ในเมื่อต้องเจอกับโควิดเนาะเราก็ต้องกินแบบ วิตามินโปรตีน ไขมัน แล้วก็ผักนะคะเพื่อนๆเราต้องเตรียมนะคะนี่เรามีข้าวเหนียวด้วยนะตัวเองไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะเรามีทั้งข้าวเหนียว แล้วก็ เรามีผักแก้มด้วยนะคะตัวเองของของเราดีค่ะอาหารอร่อยเราจะต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยสถานการณ์โควิดที่อิตาลีนะคะก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่าทุกสิ่งอย่างนี้เงียบสนิทนะคะเงียบสนิทวันนี้ก็จะมีแดดนิดหน่อยนะแต่ว่าอากาศก็ยังอึมครึมอยู่นะคะอยู่ที่ประมาณ14องศาโอ้ my god อาหารมาแล้วจัดจานได้อย่างสวยหรู งามหน้างามตา ข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ sticky rice pollo fritto แล้วก็ pancetta di maiale fritto นะคะแล้วก็มี insalata di papaya con acciughe thailandese พูดแล้วน้ำลายสอนะคะแล้วก็ที่ลืมกันไม่ได้นะคะเพื่อนๆนี่เลย compagnia ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ compagnia นะคะสไตล์คนอิตาลีแม่บ้านอิตาลีนะระหว่างที่เราจะต้องกักตัวโควิดเราก็จัดไปค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะสไตล์ส้มตำ กับกิจกรรมของอิตาลี สวัสดีค่ะ